สวัสดีครับพบกับผม DoctorFirst Archery Clinic นะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับที่เราจูนตัว Center Shot กัน ทีนี้วันนี้เราจะมาจูน ตัว bare shaft นะครับก็คือลูกไม่มีปีกนั่นแหละ อย่างนี้ หยอกเป็นงี้นะครับ โหลหนึ่งเนี่ยเวลาเราซื้อมานะครับลูกอ่ะเราก็จะแบ่งสักสามลูกนะครับไว้แบบไม่มีปีกเนี่ยเอาไว้ test ตัวนี้ test เพื่ออะไร test เพื่อทดสอบนะครับว่าลูกที่เราซื้อมาเนี่ยนะครับมันใช้ได้หรือไม่ได้กับของเรานะครับ มันแข็งไปอ่อนไปหรือยังไงนะครับ แล้วก็เราจะใช้ตรงนี้ในการ ปรับแก้ ปรับแก้ได้หลายอย่างเลยถ้ามันแข็งไปอ่อนไปเดี๋ยวผมจะบอกในในตอนต่อไปไม่ใช่ตอนต่อไปหรอกตอนนี้แหละทีนี้สิ่งที่เกี่ยวข้องก็คือการ test bare shaft เนี่ยครับมันก็จะต้องใช้นะครับ มาตัวเซตคันตัวนี้ให้เซตทุกอย่างอยู่ในค่ากลางก่อนนะครับสำหรับคันที่ยังไม่ได้เริ่มเซตอะไรนะครับ plunger ให้เราตั้ง center shot ไปแล้วเนาะส่วนสปริงส่วนอะไรเนี่ยถ้าที่ไหนถ้ารุ่นไหนมันให้มา สองสาม อันก็เซตค่ากลางไว้หมุนอยู่ตรงกลาง ตัว nocking point ก็เซตให้อยู่ค่ากลางนะครับ ค่ากลางก็อยู่ตรงกลางของ T square วิธีการทำก็เหน็บไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็พัน nocking point นะครับตัวก้าน T square ให้อยู่ตรงกลางของ plunger นะ มันจะเป็นทรงนี้ จะอยู่แบบนี้นะครับเซตค่ากลางไว้เซตค่ากลางไว้ก่อน แล้วถึงจะเริ่มทดสอบ bare shaft ตัวนี้มันปรับได้หลายอย่างเลยนะครับ เรามาดูกันเนี่ยอย่างเงี้ยผมอ้างอิงตัวนี้แล้วกันตัวเดิมเลยเล่มเดิมของอีตันนะครับเพราะเขาทำลูก เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีตัวทฤษฎีในการทดสอบอความแข็งความอ่อนว่าจะต้องปรับยังไงทีนี้มาดูกันผมอาจจะอธิบายด้วยวิธีนี้จะดีที่สุดนะครับ ระยะที่ใช้ในการทดสอบ bare shaft เนี่ยก็จะอยู่ที่ สิบแปด เมตร หรือ สามสิบ เมตรนะครับสำหรับ recurve กับ compound สำหรับ barebow นะครับ barebow จะไม่เหมือนคนอื่น barebow เนี่ย เราต้องเปลี่ยนตำแหน่งการดึงสายนะครับหรือเรียก string walk นะครับมุมของสายจะเปลี่ยนไปในทุกระยะในแต่ละระยะดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นการจูน bare shaft เนี่ย ถ้าคุณจะยิงระยะไหนก็จูนระยะนั้นครับจะดีที่สุดเราไม่เหมือน recurve กับ compound ที่เขาจับตำแหน่งเดียวแล้วเขาเลื่อนศูนย์เอานะครับ barebow ไม่เหมือนกันนะมาเริ่ม เริ่มสู่วิธีการ test ละกันนะครับ วิธีการเบื้องต้นก็ให้เรายิงนะครับลูกเนี่ยให้ได้กลุ่มก่อน ยิงลูกตัวลูกมีปีกก่อนนะครับยิงลูกมีปีกปั๊บเข้าไปเนี่ยให้เป็นกลุ่มตัวอย่างเช่นสมมุติผมเซต ที่สามสิบเมตรนะครับผมยิงปั้ง นะครับสามลูกเข้ากลุ่มตรงกลาง นะครับท่านอื่นอาจจะยิงตรงอื่นก็ได้แต่ขอให้เป็นกลุ่ม ถ้าเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเนี่ยกลุ่มไม่กว้างมากเนี่ยเราก็จะเห็นแล้วนะครับว่าลูกเนี่ยกลุ่มของลูกมันอยู่ตำแหน่งไหนสมมุติสมมุติว่าผมแม่นมากเลยเนี่ยยิงเข้ากลางปั๊บตรงนี้เลย ทีนี้จากนั้นนะครับเราจะมายิงลูกไม่มีปีกนะครับยิงลูกไม่มีปีกปั๊บเนี่ย มันจะมีการบอกได้เลยสมมุติว่าผมยิงลูกไม่มีปีกเข้าตรงนี้ เราจะยิงทั้งหมดสามลูกนะครับเป็นอย่างต่ำเนาะเราจะไม่ยิงลูกเดียวเพราะลูกเดียวมันบอกอะไรไม่ได้ อ่ะ ปักเข้าไป ปั้ง ผมยิงลูก bare shaft เข้าตำแหน่งนี้ ถ้ามองจากทางนี้มันคือทางซ้ายนะครับทางซ้าย ทางซ้ายมือของเรานะครับเวลาเรามองเข้าเป้าทางซ้ายเนี่ยบอกอะไรนะครับทางซ้ายเนี่ย มันบอกว่า ลูกเนี้ย ตัวเนี้ยแข็งเกินไป นะครับแต่ถ้ามันยังอยู่ในเป้าอย่างเงี้ย ประมาณคืบคืบกว่าเนี่ย โอเคมันยังพอปรับได้นะครับลูกแข็งไปให้ทำยังไงนะครับทำได้สองอย่าง อย่างแรกก็คือ แข็งไปเพิ่มปอนด์ครับขันปอนด์ที่คันธนูให้ปอนด์มันเพิ่มขึ้น เมื่อแรงปอนด์เพิ่มขึ้นลูกจะอ่อนลง หรือ ถ้ายังไม่พอหรือคันไม่ไหว เพิ่มหัว เพิ่มหัวลูกอย่างอันนี้หัวร้อยนะครับอาจจะเพิ่มไปร้อยยี่สิบ ร้อยสี่สิบ ร้อยห้าสิบหายากหน่อยนะ <laughs> อาจจะต้องไปหานะครับหรือลูกบางชนิดมันสามารถมีให้ถึงร้อยแปดสิบเลยก็ได้นะครับอันนั้นก็เราก็เพิ่มไปตามความเหมาะสม อันนี้ตำแหน่งซ้ายมือนะ ทีนี้ เรามาดู เออยังไม่หมด มันจะมีอันหนึ่งก็คือ ถ้าเกิดเราปรับแล้วเนี่ยมันเบื้องต้นก่อนเลยผมข้ามไปนะครับก็จะปรับปรับตัว plunger ก่อนเราตั้ง center shot แล้วเนาะ เราปรับสปริง plunger ก่อนเราจะเริ่มปรับตั้งแต่ง่ายไปหายากเนาะง่ายสุดก็คือการปรับ plunger ปรับสปริง plunger ก่อน นะครับ ปรับ พอปรับทุกครั้งให้ยิงใหม่นะยิงตัวนี้ใหม่ด้วยยิงตัวนี้ใหม่ด้วย พอปรับปั๊บยิงใหม่ทั้งชุดยิงใหม่ทั้งชุด มันก็จะบอกได้ว่ามันไปทางไหนปรับสปริง plunger เนี่ยปรับไปทางไหนถ้ามันแข็งไปไปทางซ้ายให้ปรับสปริงให้อ่อนลงนะครับเพื่อให้มันไปทางขวา อ่ะทีนี้เสร็จแล้วปึ้ง test แล้ว สมมุติ อีกคนหนึ่งมายิงปึ้งเข้าตรงกลาง ทีนี้ bare shaft ไปขวา ปักทีสามลูกเลยอ่ะโคตรยากเลยอ่ะ ปึ้ง bare shaft ไปทางขวา บอกอะไร ลูกนี้ลูกชุดนี้สำหรับคันคนที่ยิงอ่อนไป อ่อนไปแก้ยังไงนะครับอย่างที่หนึ่งลองไข plunger เข้าไปก่อนนะครับให้มันแข็งขึ้นเพื่อชดเชยแล้วลองยิงใหม่ดูซิว่ามันจะกลับมากลุ่มใกล้เคียงกันหรือยัง ถ้าไม่ได้ ลดปอนด์นะครับ ขันลดปอนด์คันออกลดลดปอนด์คันลงพูดผิดนะครับลดปอนด์คันลง จากนั้นนะครับ ถ้ายังไม่ได้อีกนะครับไปที่ลูก นะครับ มันอ่อนไปทำยังไงได้นะครับลดหัว สมมุติใช้หัว หนึ่งร้อยยี่สิบ อยู่อาจจะหัวหัวร้อยหัวแปดสิบ ถ้าไม่ได้อีก ตัดลูก ตัดลูกลูกสั้นลงจะทำให้แข็งขึ้นอ่ะอันนี้นะครับสำหรับ bare shaft ไปทางขวาถอนมา ทีนี้ ปึ้งคนหนึ่งยิงเข้านี่ ไป <laughs> ปักทีละอันแล้วกันเนาะ อ่ะ อย่างที่ผมบอกนะผมไม่ยิงลูกเดียวลูกเดียวบอกอะไรไม่ได้นะสมมุติอ่ะถึงสามลูกขึ้นบน ขึ้นบนอย่างนี้บอกอะไร ขึ้นบนตัวเนี้ยนะครับมันบอกว่า nocking point ของเรานะมาถึง nocking point แล้วนะ ซ้ายขวาปอน plunger บนล่างนะครับ nocking point ตัวเนี้ย nocking point มันต่ำไป นะครับมันต่ำไปก็ยกขึ้นสูงอีก นะครับค่อยๆกระเถิบ นะครับวิธีการพัน nocking point ผมสอนไปแล้วเดี๋ยววันหลังเขาทำคลิปใหม่ให้ดูแล้วกันนะครับวิธีการพัน อ่ะสูงกระเถิบขึ้นไปนะครับกระเถิบขึ้นไป ทีนี้ จะมีอีกอันหนึ่งก็คืออยู่ข้างล่าง ปึ๊ก สำหรับบางคนยิงเข้ามาตรงนี้เลย อ่า มาอยู่ข้างล่างอย่างนี้ ตัวนี้บอกอะไร ตัวนี้ nocking point สูงไปนะครับก็ปรับ nocking point ลงมา สิ่งที่มันควรจะเป็นสำหรับการยิงนะครับ bare shaft เนี่ย สมมุติเรายิงลูกนี้ไปแล้ว นะครับ ยิงหลายๆลูกเลยก็ได้นะครับแล้วเรายิง bare shaft เนี่ยกลุ่มมันจะต้องอยู่ใกล้ๆกัน เนี่ย จะประมาณนี้ก็ได้ ศูนย์ไปทางขวาหน่อยหนึ่งโอเคไม่เป็นไรอ่อนนิดหน่อยรับได้ให้มันอยู่ถ้าผมแนะนำนะครับก็อยู่ประมาณเนี่ย วง วงเหลืองได้จะดีมากถ้าไปหน่อยก็วงแดงก็ยังพอได้อยู่ก็ปรับปรับเอานะครับถ้าเกินกว่านั้นน่ะ error มันจะเยอะ พอ error เยอะทีเนี้ยสิ่งที่มันตามมาก็คือโอเคมันยิงยิงเข้าจริงแต่ว่าโอกาสที่มันจะหลุดโอกาสที่มันจะเกิด error ในการยิงที่นอกเหนือจากฟอร์มเราเนี่ยมันมีเยอะขึ้น ข้อ trick ของมันอย่างหนึ่งนะครับคือถ้าเราจูน bare shaft ได้เนี่ย โอเค เกิด ปีกแล้วเนี่ย มันมีปัญหาเกิดขาดเข้าไปสักอันหนึ่งหรือฉีกหรืออะไรก็ตามนะครับ อย่าลืมว่า bare shaft กับลูกเนี่ยมันอยู่กลุ่มใกล้กันเพราะฉะนั้นน่ะปีกจะแทบไม่มีผลอะไรเลยนะครับหรือน้อยมากแต่กฎของเขาก็คือต้องติดปีกนะครับ <laughs> ไม่มีแต่ลูกที่มัน bare shaft อย่างเงี้ยเวลาเราถ้าเราดูตอนยิงอะครับบินไม่สวยหรอกมันจะเป๋ๆแทดๆของไปตามนั้นนะครับ ซึ่งจริงๆการจูน bare shaft เนี่ย ก็ มันจะเป็นการจูนละเอียดอีกทีหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวต่อไปก็จะมีการจูนลึกกว่านี้อีก อันนี้เบื้องต้นก่อนนะครับ ใช้แบบนี้ก่อนเพื่อหา จากตรงนี้ก็คงจะ ต้องไปทดสอบยิงกัน อย่างที่ผมย้ำนะครับว่า อันที่ผมสอนมาในช่วงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการ setting อุปกรณ์เนาะ การเซต การจูน การอะไรทุกอย่าง สุดท้ายแล้วเราต้องกลับไปอยู่ที่ฟอร์ม ฟอร์มของเรานี่แหละนะครับสำคัญที่สุด ยิงยังไงให้เหมือนกันทุกครั้ง ปล่อยให้เหมือนกันอ่า process ให้เหมือนเดิม ยิงให้เป็นกลุ่มเดียวกันนะครับ เพราะถ้าเราทำทุกอย่างเหมือนกันน่ะลูกมันจะต้องเป็นกลุ่มเดียวกัน barebow จูน bare shaft ได้ทุกระยะก็จูนนะครับ ดีดีกว่า recurve compound เขาจูนทีเดียว นะครับ แต่การจูนพวกเนี้ยทุกครั้งที่เรามีการปรับนะครับ เปลี่ยนลูก เปลี่ยน limb เปลี่ยนคัน เปลี่ยนอะไรนะครับ ก็ก็จะต้องจะต้องทำหน่อยแหละ เพื่อเช็คอีกทีถ้าเลือกลูกถูกต้องแล้วเนี่ย มันจะจูนง่ายมากทุกอย่างจะง่ายมากนะครับ ถ้า berm แข็งไปอ่อนไปมากๆเนี่ย ถามว่ายิงได้ไหมยิงได้ เออเริ่มก็เยอะนิดนึง ถ้ารับได้ก็จบไม่มีอะไร เนาะ โอเค ถ้าเรียกเรื่องเกี่ยวกับ bare shaft tuning ก็น่าจะหมดแล้วเนาะ ลองไปปรับกันดูครับ เออ ลืม นิดนึงถ้าเกิดมันมันเอียงอย่างนี้ แหมเมื่อกี้เจอพอดี สมมุติมันมาเฉียงซ้ายเฉียงขวาอย่างเงี้ย ปรับสองอย่างนะครับ สมมุติเนี้ยอ่อนไป ปรับปรับให้มันแข็งลูกมันอ่อนไปใช่ไหม เราก็ปรับคัน ปรับ plunger ปรับ ลูกแล้วก็ปรับ nocking point ด้วย ก็คือมันเป็นหลายปัจจัยนั่นแหละ ถ้าตรงๆเนี้ยมันปัจจัย ตรงๆ เนี่ย แต่ถ้ามันเฉียงขึ้นมาคุณก็ลองปรับดู ปรับให้มันเข้า ถ้าง่ายสุดก็คือปรับให้มันเข้าข้างใดข้างหนึ่งก่อน สมมุติปรับลูกก่อนให้มันอยู่ตรงนี้ก็ได้ แล้วเดี๋ยวค่อยปรับ nocking point ลง เนาะ โอเค งั้นคลิปนี้เดี๋ยวจะยาวไป <laughs> ก็ขอให้กลับไปฝึกกันเยอะๆนะครับ อุปกรณ์ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้น แต่สิ่งที่จำเป็นจริงๆก็คือฟอร์มนะครับ การฝึกซ้อมแล้วก็ จิตใจ โอเคครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ